สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ หลายๆท่านถามหาเข้ามานะผมว่าเมื่อไหร่ เอส ยู วี Mazda CX-5 เครื่องยนต์เบนซินจะเข้ามาสักที วันนี้มีเข้ามาแล้วนะผมนั่นก็คือเจ้าคันด้านข้างผมนี่เลยนะฮะ เป็นรุ่น S นะครับ เป็น CX-5 ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น สองจุดศูนย์ Skyactiv S นะครับผมก็คือไม่ใช่รุ่นท็อปสุดนะ ในโมเดลนี้เนี่ยเครื่องยนต์เบนซินจะมีอยู่ สาม รุ่นย่อย นั่นก็คือรุ่น C นะผมรุ่น S แล้วก็รุ่น เอส พี นะผมราคาออกห้างก็จะต่างกันอยู่นะฮะตัว C เนี่ยออกห้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทนะผมในส่วนของรุ่น S คันนี้เนี่ยราคาเปิดตัวจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรุ่น เอส พี นะครับผมรุ่นท็อปของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับผมราคาก็จะแตกต่างกันอยู่นะแล้วก็ออปชั่นก็แตกต่างกันด้วย แต่ในรุ่น S และรุ่น เอส พี เนี่ยความแตกต่างมันไม่ได้เยอะมากนะผมก็คือในส่วนของเครื่องเสียงอันนี้ต่างนะผมรุ่นท็อปสุดจะได้ Bose นะฮะแต่ว่าในรุ่นนี้จะเป็นเครื่องเสียงธรรมดานะครับผมแล้วก็ในส่วนของ i-Active Sense ในรุ่นนี้จะไม่มีนะในส่วนของเรดาร์ในส่วนของตัวจับเลนในส่วนของควบคุมตัวรถที่อยู่ในเลนพวกนี้ในรุ่น S ไม่มีต้องเป็น เอส พี เท่านั้นนะผมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเจ้ารุ่น S เนี่ยที่ออปชันมันหายไปในส่วนของ i-Active Sense เนี่ยจะมีความน่าใช้สู้กับ เอส พี ได้หรือเปล่านะฮะติดตามรับชมได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามนะฮะ เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถยนต์คันนี้กันก่อนเนาะ Mazda CX-5 Skyactiv สองจุดศูนย์ S นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ปีของเขาคือปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะผมเลขไมล์ที่ใช้งานไปนะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะผม อุปกรณ์ต่างๆ ติดรถมามีมาครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Book Service ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้กุญแจมีให้ สอง ดอกเป็นแบบ Keyless นะครับผมตรงนี้อุปกรณ์ถือว่าครบมากๆ แล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยมองผิวเผินดีมากๆนะครับผมในส่วนของราคานะฮะราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น บาทนะผมต่างจากป้ายแดงเนี่ยรถไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะต่างจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะเลยนะผมออกห้างล้านสี่ตอนนี้เหลือ แปดแสนหกหมื่น นะผมแล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยมองผิวเผินตอนนี้สวยมากนะผมเดี๋ยวเรามาตามดูดีกว่าว่าสวยจริงหรือเปล่านะฮะเริ่มจากที่ภายนอกก่อนนะครับผมคันนี้เป็นรุ่น S นะผมรุ่น S เนี่ยความแตกต่างที่จะแตกต่างกับรุ่น เอส พี นั่นก็คือในส่วนของเรดาร์ i-Active Sense ในรุ่นนี้ไม่มีนะผมตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส จะไม่มีแล้วก็ตัวเรดาร์ที่อยู่ตรงโลโก้เนี้ยจะไม่มีนะผมอันนี้คือวิธีสังเกตง่ายๆนะผมสำหรับรุ่น เอส พี และรุ่น S นะผมและทีนี้ท่านผู้ชมก็จะสงสัยว่าแล้วรุ่น C กับรุ่น S ต่างกันตรงไหนนะผมมันต่างกันที่ระบบไฟหน้านะผมไฟหน้าในรุ่น C เป็น แอล อี ดี เหมือนกันแต่ว่า ในรุ่น S เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ Daytime แบบ Signature นะผมก็คือจะเป็นไฟเส้นไฟกลางวันแบบเป็นเส้นสวยงามมากๆนะผมอันนี้จะมีนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบหักเลี้ยวตามพวงมาลัยนะผมในรุ่น C เขาไม่มีนะฮะแต่ในรุ่น S เขามีเวลาเราออกต่างจังหวัดเจอทางโค้งที่มันเป็นโค้งอันตรายแบบนี้นะเวลาเราหักพวงมาลัยแสงไฟ นะครับแสงไฟของไฟหน้าเนี่ยมันจะหักตามองศาที่เราเลี้ยวด้วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มมุมมองตอนกลางคืนนะผมก็ตรงนี้เขาก็มีให้นะผมถือว่าดีมากๆเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะฮะก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานเนาะกระจังด้านหน้าเป็นกระจังสีดำเงานะฮะสีดำเงาเลยนะผมสวยมากๆกระจังทรงใหญ่ๆแบบนี้นี่คือยุคสมัยใหม่นะผม Mazda การออกแบบของเขาก็จะดูแบบเรียบหรูนะฮะเรียบหรูเนี่ยเส้นสายต่างๆมันก็แบบต่อเนื่องการยาวไปถึงด้านหลังเลยนะฮะนี่คือด้านหน้าของเขากันชนนะฮะตัว S จะมี Parking Sensor เป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะผมมีทั้งด้านหน้าด้านหลังในรุ่น C จะไม่มีด้านหน้ามีแค่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับผมมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้นะการตกแต่งตรงชายด้านล่าง จะเป็นสีดำด้านเพื่อให้ท่านผู้ใช้งานเนี่ยได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะผมเวลาเกิดมีโคลนมีอะไรก็เอาน้ำฉีดๆก็สะอาดแล้วนะผมอันนี้ก็เป็นการตกแต่งด้านหน้าของเขานะฮะทีนี้ถัดมาดูที่ด้านข้างกันต่อนะฮะ ถัดมาที่ด้านข้างครับผมนี่ล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กรมดำนะเป็นสีรมดำคือเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะบางท่านอยากจะได้แบบสี two-tone อะไรก็ไปแต่งเอาเองนะครับผมแต่ว่าติดรถมาเนี่ยเป็นสีรมดำแบบนี้เป็นสีเทาๆขนาด สิบเจ็ด นิ้วในส่วนของยางยางที่ใส่ณตอนนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะผมคือปีของยางเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ ต้นปีเลยนะผมยางก็อายุ สอง ปีนะสองปีถ้วนพอดีนะผมแต่ว่าสภาพยางเนี่ยยังดีอยู่นะฮะร่องยางไม่มีแตกลายงานะครับไม่มีเปื่อยยุ่ยแล้วก็สะพานยางเนี่ยยังหนาๆอยู่นะผมอันนี้คือยางที่เขาเปลี่ยนมาก็เหมือนกับใช้งานได้น้อยอ่ะใช้งานได้น้อยแล้วก็เราก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้อีกสักปีกว่าๆนะผมยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะอ่าตรงนี้ก็ถือว่าดีนะผมล้อแม็กไม่มีรอยเบียดเลยทั้งสี่ล้อระบบห้ามล้อเป็นดิสทั้งหมดนะครับผมเป็นดิสเบรกทั้งหมดนะแล้วก็มีในส่วนของระบบความปลอดภัยให้มาก็ให้มาครบหมดมี traction control มีระบบช่วยเบรกเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกช่วยออกตัวทางลาดชันอะไรพวกนี้เขามีให้ครบหมดนะผมอ่านี่ก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานเนาะที่เขาให้มานะแล้วก็การตกแต่งตรงซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำนะฮะว่าลากจากตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำด้านเนาะลากมาที่คิ้วซุ้มล้อนะมาที่บันไดด้านข้าง ตรงนี้มาถึงล้อด้านหลังแล้วก็ลากไปที่กันชนด้านท้ายนะผมไอ้ชายด้านล่างที่เป็นสีดำเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคือทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะผมแล้วก็ป้องกันในส่วนของริ้วรอยเวลาเราขับเบียดอะไรพวกนี้ ถ้ามันเบียดชิ้นด้านล่างเราก็แค่ถอดเปลี่ยนนะผมไม่ต้องมาทำสีทั้งบานนะมันก็จะเปลืองงบประมาณนะผมไม่ได้ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมานะผมรถสมัยใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะยกตัวอย่างอย่างตัว บี เอช ยู วี ที่นิยมกันตอนนี้ก็ Corolla Cross นะฮะตัว ซี เอช อาร์ อะไรพวกนี้เนาะด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมอ่ะนี่ก็คือยุคสมัยใหม่ของเขากระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะผมแล้วก็มีในส่วนของระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะมี blind spot ให้มือจับประตูนะเป็นสีเดียวตัวรถพร้อม keyless นะด้านบนไม่มีสลูปนะ เพราะว่าตัวที่มีสลูปต้องเป็นตัวดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อถึงจะมีนะฮะตัวนี้ไม่มีสลูปนะผมราวหลังคาก็ไปติดตั้งเอาเองนะผมเสาอากาศทรงครีบฉลามนะผมการตกแต่งด้านข้างเส้นสายต่างๆก็ดูแบบ เรียบหรูนะดูแบบเรียบหรูไม่ได้แบบฉวัดเฉวียงแบบอะไรสปอร์ตอะไรพวกนี้นะผมเนี่ยเส้นมันจะโค้งมนนะฮะไหลต่อเนื่องกันไปนะผมประมาณนี้นะที่คือด้านข้างสีสันสวยมากนะไม่มีรอยเบียดเลยนะผมอ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อฮะ ถัดมาที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับผมด้านท้ายของเขานะฮะในรุ่น S คุณจะได้ฝาท้ายไฟฟ้านะได้ฝาท้ายไฟฟ้านะผมมี kick sensor ไหม ปึ๊บ ไม่มี kick sensor เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอย่างเดียวนะผมถ้า kick sensor ต้องไปติดเพิ่มเอาเองนะครับผมด้านบนนะฮะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็เป็นแบบ ดีไซน์เนี่ยจะทำให้เหมือนแบบมีสปอยเลอร์เล็กๆนะแบบนี้นะผมก็ดูหรูหราดีนะผมมีไล่ฝ้ากระจกมองหลังนะฮะมีที่ปัดน้ำฝนนะครับผมที่ด้านท้ายกันชนด้านหลังมี parking sensor อย่างที่บอกนะฮะในรุ่น S ได้ทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะผมแล้วก็กันชนด้านท้ายนี่เป็นสีดำด้านตกแต่งด้านล่างนะผมแล้วก็ปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสนะเป็นปลายท่อแบบ ปลายท่อคู่ด้วยอ่าเป็นปลายท่อคู่นะผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะผมไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature Light นะผมจะเป็นเส้น แอล อี ดี สวยงามตอนกลางคืนมันจะดูดุมากๆนะผมไฟท้ายเนี่ยเหมือนเหมือนเขามองเขม็งรถที่ตามหลังมาเคยตาม ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตอนกลางคืนไหม มันแบบมันโกรธอ่ะเหมือนมันโกรธเรามันเป็นคิ้วกดโกรธแล้วก็เป็นลูกตาเนาะเออถ้าจินตนาการขนาดนั้นเลยนะฮะเออมันดูดุดีมันดูดุดีแล้วก็เป็นไฟท้ายที่ดูสวยมากการออกแบบดูเป็นมิตินะฮะไม่ได้เป็นเป็นกระจกครอบแบบนี้นะผมคือเขาทำเป็นรอยเว้าเป็นรอยสามมิติเออมันดูสวยดีนะครับผมอ่ะทีนี้ถัดมาที่พื้นที่การขนของ เปิดฝาท้ายแบบนี้นะฮะเป็นแบบไฟฟ้าแต่น่าเสียดายน่าจะมี kick sensor ให้นะผมนะพื้นที่การเก็บของของเขานะครับผมก็มีประมาณนี้ประมาณหนึ่งช่วงแขนนะประมาณหนึ่งช่วงแขนนะผมก็ประมาณเมตรนึงอะประมาณเมตรหนึ่งนะผมส่วนด้านบนความสูงนี่ก็ประมาณเอ่อไม่ไม่ถึงเมตรนะผมไม่ถึงเมตรก็ถือว่าเก็บของได้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถือว่าไม่ค่อยเยอะนะสำหรับรถ เอส ยู วี ไซส์นี้นะผมแต่ว่าถ้าต้องการเก็บของเยอะทำไงพับเบาะได้และความสะดวกสบายของเขาก็คือสามารถจะดึงตรงนี้ นะฮะดึงด้านข้างแล้วเบาะก็พับไปโดยที่เราไม่ต้องเดินอ้อมเลยนะฮะไม่ต้องเดินอ้อมเลยนะเป็นแบบสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบด้วยนะผมอ่ะเนี่ยตรงกลางเราจะพับใช่ไหมเราก็ดึงแบบนี้นะด้านซ้ายด้านขวาเราก็นั่งโดยสารได้หรือว่าถ้าจะพับหมดเลยก็ได้แบบนี้ พื้นที่การขนของก็จะเยอะมากๆนะผมเยอะมากจริงนะเนี่ยคือวางแบบนอนได้เลยอ่ะเอาฟูกที่นอนมานอนได้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบแฟลตนะมันเป็นพื้นเรียบไปเลยมันไม่มีความสูงต่ำนะฮะถือว่าดีถือว่าดีมากๆแล้วก็มีที่บังสายตาถ้าไม่ต้องการใช้ก็ถอดเก็บไว้บ้านได้นะผมเพราะว่าไอ้คานตรงนี้มันถอดได้นะผมถ้ารำคาญเนาะแต่ถ้ามีไว้ก็ดีนะเวลาเราขนของมีค่าอย่างเราพกโน้ตบุ๊กรองเท้าที่มียี่ห้อหน่อยอะไรเงี้ยก็กันการปล้นได้กันการโจรกรรมได้บังสายตาได้เขาจะได้มันส่องแบบนี้เนาะเออก็เพิ่มความปลอดภัยให้นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับพื้นที่การเก็บของ ปิดฝาท้ายแบบหล่อๆนะฮะแบบนี้เลยนะผมต่อไปไปดูภายในดีกว่าว่ามีอะไรใช้บ้างตามเลยครับ มาตอนที่ภายในของ Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ S คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด เนาะเป็นโมเดลใหม่แล้วนะผมก็การตกแต่งก็จะเป็นแบบโคโดดีไซน์เวอร์ชันใหม่นะครับผมดูหรูหราแล้วก็วัสดุดูดีมากๆนะผมคือภายในเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะวัสดุที่ตกแต่งมาจะเป็นแบบบุนุ่มทั้งหมดแล้วก็มีตัดเย็บด้วยหนังเดินได้จริงนะฮะดูหรูหราเหมือนรถยุโรปเลยเนี่ยคอนโซลด้านหน้านะผมคือบุนุ่มมาบุนุ่มมาแล้วก็งานประกอบคือแน่นหนามากๆนะผมและในส่วนที่เป็นชิ้นหนังเนี่ย ก็คือมีการตัดเย็บด้วยด้ายจริงด้วยนะผมทำให้เจ้า Mazda CX-5 เนี่ยมันดูแบบพรีเมียมมากๆเลยนะเป็น เอส ยู วี ระดับพรีเมียมของญี่ปุ่นเลยนะผมดูหรูมากนะผมแผงประตูนี่ก็บุนุ่มตัดเย็บด้วยหนังเหมือนกันนะผมเนี่ยคือผิวสัมผัสดูดีมากนะฮะดูดีมากจริงๆไม่ใช่พลาสติกกองแกงงองแงงนะครับผมอ่าทีนี้พวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยสามก้านดีไซน์ใหม่นะผมปรับได้สี่ทิศทางนะปรับได้สี่ทิศทางนะผมด้านซ้ายเป็นเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องเล่น เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้นะผมอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาเป็น Cruise Control นะฮะระบบควบคุมความเร็วแต่ว่าในรุ่น S อย่างที่บอกไปเขาไม่มีเรดาร์นะฮะไม่มี Adaptive Cruise Control แน่นอนแล้วก็ไม่มีในส่วนของกล้อง เอ ดี เอ เอส ในตัวจับเลนนะครับผมตรงนี้ก็คือไม่มีอ่ะก็ตัดลดลงไปเพราะไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหมถ้าจะเอาออปชันเหล่านี้ i-Active Sense อะไรพวกนี้ ต้องไปเล่นรุ่น เอส พี หรือไม่ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมนะก็ประมาณนั้นนะฮะพวงมาลัยดีไซน์สวยหุ้มด้วยหนังจับสัมผัสดีมากแล้วก็feeling การขับขี่ดีมากๆ Mazda เนี่ยเขาเซตพวงมาลัยมาได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะฮะคือเวลาเราขับเนี่ย ด้วยความเร็วนะพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะค่อนข้างคมมากนะครับผมคือถ้าเทียบกับคู่แข่งอะไรพวกนี้ Mazda ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะผมก้านด้านขวาเป็นก้านไฟนะผมมีระบบอัตโนมัติก้านด้านซ้ายเป็นก้านปัดน้ำฝนก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนเหมือนกันนะมีแบบอัตโนมัติด้านหน้าของคนขับเนี่ยจะมีในส่วนของ Heads Up Display นะครับผมคือจะมีแสงสะท้อนขึ้นกระจกนะทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนนนะผมเวลาเราขับขี่เนี่ยเราต้องการรู้ว่า ความเร็วนะตอนนี้เท่าไหร่ เราขับอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยคือไม่ต้องเหลือบตามามองหน้าปัด มองกระจกเลย มองถนนเลย คุณก็เห็นตัวเลขแล้วว่าเฮ้ยความเร็วตอนนี้เราเกิน limit แล้วนะ เราควรจะลดความเร็วอะไรพวกนี้นะครับผมก็ถือว่าดีนะเนี่ยมี Heads Up Display ให้นะผมตรงกลางเนี่ยเป็นเครื่องเล่นนะฮะเป็นเครื่องเล่นอ่า iActive Display อะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะผมคือเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้อันนี้ปกติอยู่แล้วนะฮะปกติตามเครื่องเล่นสมัยใหม่เลย แต่ว่า ในรุ่น S เนี่ย เขาจะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน แจ้งเตือนการเข้าศูนย์นะฮะแจ้งเตือนการเข้าศูนย์ แจ้งเตือนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะผมอ่าอะไรพวกนี้นะผมตรงนี้เป็นเครื่องเล่นที่ดี แล้วก็สามารถตั้งค่าทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถได้คล้ายๆ iDrive คล้ายๆ iDrive ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะผมตั้งระบบล็อกรถนะตั้งค่าระบบล็อกรถ ตั้งค่าเครื่องเสียง ตั้งค่า Heads Up Display นะครับตั้งค่าความปลอดภัยต่างๆ ระบบต่างๆเนี่ยคือตั้งค่าได้ผ่านวิทยุตัวนี้เลยนะผมแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ สอง แบบก็คือเอานิ้วสัมผัสกับปุ่ม controller ที่อยู่ตรงคอนโซลกลางนะผมสามารถใช้งานร่วมกันได้นะผมแล้วก็ในส่วนของแผนที่นำทางในรุ่น S เนี่ยถ้าคุณต้องการนะคุณต้องไปซื้อ เอส ดี card มาใส่นะผมคือถ้าเป็นรุ่น เอส พี ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าเป็นรุ่น S ถ้าต้องการระบบนำทาง ก็ต้องไปหา เอส ดี card มาเสียบนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบเครื่องเล่นที่เขารองรับนะฮะแต่ว่า option ในส่วนของแผนที่นำทางเราต้องซื้อเพิ่มนะครับผมอ่ะลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะเป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวานะผมเป็นแบบอัตโนมัติ ด้านข้างกันก็จะเป็นปุ่ม Start นะผมลงมาก็จะเป็นที่วางของปลั๊ก outlet นะมีแค่ หนึ่ง ช่องนะปลั๊ก outlet มีแค่ หนึ่ง ช่องนะผมที่อยู่ตรงด้านหน้าเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยที่เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรอยู่ในเก๊ะนะผมถัดลงมาอีก ก็จะเป็นคันเกียร์นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์หก speed นะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed มี manual mode นะมี manual mode ให้ใช้ change เกียร์ได้ขับแบบสนุกสนานได้เป็น manual เลยนะผมแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับผมนั่นก็คือ sport mode นะจะมีเฉพาะในเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้นนะไอไอโหมดการขับขี่เนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไม่มีนะถ้าเป็น สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี หรือว่า สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี แอล เงี้ย ไม่มีโหมดสปอร์ตให้ใช้งานนะผมเขาตัดออกไปเพราะว่าเขามองว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยแรงบิดมันเยอะอยู่แล้วอ่าพละกำลังคงจะเหลือเฟืออยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยเขาใส่สปอร์ตมาให้ก็คือแบบเขากลัวว่าเครื่องยนต์มันจะอืดเกินไปขับไม่สนุกเขาก็เลยต้องใส่ sport mode เพื่อปรับอัตราการทดให้มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็มีเฉพาะในเครื่องยนต์เบนซินเนาะประมาณนี้ ลงมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะฮะคนในเมืองจะชอบนะรถติดๆเลยอ่ะออโต้โฮดีมาก มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ controller ต่างๆ อย่างที่บอกไปมีที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขน แล้วก็ด้านในก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี แล้วก็ปลั๊ก outlet แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรอยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงเกตตรงกลางเนาะในส่วนของเบาะ ในรุ่น S เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะผมคนนั่งข้างจะปรับได้แค่หกทิศทางนะฮะส่วนคนขับปรับได้แปดทิศทางมี memory จดจำสองตำแหน่งนะผมนะในรุ่น S แต่ถ้าในรุ่น C เนี่ยเบาะคนขับปรับไฟฟ้าไม่มี memory คนนั่งข้างปรับมือนะครับผมอันนี้คือความแตกต่างระหว่างรุ่นย่อยเนาะประมาณนี้นะฮะแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยคือใหม่มากนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะผมสภาพเบาะใหม่ไม่มียับไม่มีขาดไม่มีแตกลายงาเลยนะผมสภาพดีนะฮะแล้วก็มีถุงลมให้รอบคันเลยถุงลมที่เบาะก็มีนะผมมีถุงลมให้รอบคันเลยถึงไม่ได้ตัวท็อปแต่ก็ออปชั่นถือว่าดีนะถือว่าดีมากๆด้านบนก็จะมีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างอ่านี่มีไฟนะผมกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะผมแล้วก็ที่แต่งหน้าก็มีไฟเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะฮะวัสดุดีมากเลยนะเนี่ยหลังคาก็บุนุ่มนะฮะเป็นผ้าหุ้มมานะผมแล้วก็ที่บังแดดนี่จับไปเนี่ยเป็นผ้านะเหมือนรถยุโรปเลยอ่ะเออวัสดุดูดีนะฮะวัสดุดูดีมากในราคา แปดแสนหกหมื่น เนี่ยโหได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะถือว่าดีมากๆนะผมนี่คือในส่วนของด้านหน้านะ ไปดูด้านหลังดีกว่านะครับผมว่านั่งสบายแค่ไหนตามเลยครับ พื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายของ Mazda CX-5 นะครับผมคือ จะถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งได้นะแต่ว่า ถ้าเทียบกับ ซี อาร์ วี เนี่ย คือ ซี อาร์ วี นั่งสบายกว่านะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะสำหรับ CX-5 นะผมก็ไม่ได้น่าเกลียดคือนั่งเดินทางโดยสารอะไรพวกนี้คือนั่งได้นั่งยาวๆก็นั่งได้นะผมแต่ว่า ความสบายอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้อ่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็มีนี่มีช่องแอร์ใช่ไหมมีช่องแอร์นี่ปกติอยู่แล้วรถสมัยนี้ต้องมีช่องแอร์ด้านหลังนะผมไม่งั้นร้อนตายเลยมีกระเป๋าใส่เอกสารนะตัวเบาะนะครับผมตัวเบาะเนี่ยมันปรับพนักพิงไม่ได้นะ fix เอาไว้แบบนี้ปรับไม่ได้คือถ้าคุณต้องการที่จะแบบเอนหลัง นะฮะเพิ่มพื้นที่ศีรษะเพื่อที่ว่าจะนั่งจะนอนอะไรพวกนี้คือทำไม่ได้นะฮะเบาะด้านหลังเขาโดน fix เอาไว้แบบนี้นะผมแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเบาะเนี่ยมันพับได้แบบสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบถูกต้องป่ะอ่ะคือเวลาเรานั่งเดินทางโดยสารแล้วมีของเยอะๆมีของเยอะๆแบบว่าของเยอะๆยาวๆอะไรพวกนี้นะคุณสามารถที่จะพับตัวที่ วางแขนตรงนี้นะพับลงมาเฉพาะตรงนี้ได้แบบนี้เห็นไหมพับได้ทีเนี้ยคุณก็วางของที่แบบยาวๆได้ไม้คิวสนุกเบ็ดตกปลา อ่าอะไรพวกนี้วางได้สบายเลยนะผมเพราะมันยาวถึงฝากระโปรงด้านท้ายเลยนะหรือว่าเอาไว้เอื้อมหยิบของด้านท้ายรถโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถก็ได้นะผมหรือว่าเวลาฝนตกๆแล้วเราก็พกร่มเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็เอื้อมไปหยิบร่มนะผมโดยที่ไม่ต้องตากฝนไปหยิบอะไรพวกนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานนะผมอ่าแต่ถ้าคุณไม่ต้องการใช้ พับขึ้นมา นั่งสามคนก็นั่งได้นะผมอ่าหรือว่านั่งสองคนมีที่พักแขนให้ ก็ได้ได้หมดนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาได้ดีมากเลยนะคือตรงที่พักแขนเนี่ยจะมี ยู เอส บี นะเนี่ยมีช่อง ยู เอส บี ให้สองตำแหน่ง ทีเนี้ยเวลาคุณชาร์จแบตโทรศัพท์ใช่ไหมโทรศัพท์ไม่รู้จะวางไว้ไหนถูกต้องป่ะคุณเอาวางไว้ตรงนี้ได้สมมุตินะสมมุติว่าอ่ะผมเสียบ ยู เอส บี เสียบสายชาร์จแบตใช่ไหมเขาทำร่องเอาไว้ตรงเนี้ยทำร่องเอาไว้เอาไว้ให้เราให้สายสายชาร์จของเราเนี่ยโผล่ออกมานะผมแล้วเราก็โทรศัพท์ตรงเนี้ยวาง เฮ้ย เขาดีไซน์ดีว่ะดีป่ะแล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องรบกวนกันเลยนะเออเขาดีไซน์สวยเขาดีไซน์ดีนะผมมีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์อันนี้ขอชมยกนิ้วให้นะฮะดีมากนะผมเออก็เป็นการดีไซน์ที่ดีก็มีทั้งจุดดีจุดด้อยแลกแลกกันไปนะผมก็ลองมานั่งดูเองดีกว่านะผมเพราะว่าแต่ละท่านความชอบไม่เหมือนกันเนาะประมาณนี้นะฮะก็ลองดูแล้วกันนะพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะมีให้เหลือเฟืออยู่แล้วนะผมอ่ะเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ มาต่อนี่เครื่องยนต์นะครับผมขุมพลังของรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์นะฮะคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตรนะผมรองรับน้ำมันสูงสุดคือ อี แปดสิบห้า ก็คือเติมได้หมดอะนะเบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า รองรับหมดนะผมพละกำลังของเขานะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าทำงานที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะฮะในส่วนของแรงบิดนะผมอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรทำงานที่ สี่พัน รอบต่อนาทีเนาะผสานกับเกียร์ หก สปีดนะฮะหรือว่าที่ทาง Mazda เรียกว่า Skyactiv Drive หก สปีดนั่นเองนะฮะก็คือเกียร์ หก สปีดนั่นแหละก็คือเอาเทคโนโลยีของ Dual Clutch เอาเทคโนโลยีของเกียร์อัตโนมัติ เอ ที เอฟ เอามาเอาข้อดีของแต่ละอย่างมาผสมผสานกันกลายเป็น Skyactiv Drive นะครับผมแล้วก็มีจังหวะของเขาก็คือ หก จังหวะนั่นเองนะครับผมก็เป็นรถยนต์ที่ขับดีนะฮะขับดีนะผมมีโหมดสปอร์ตให้ใช้นะฮะคือถ้าท่านใดแบบว่า เดิมๆมันอืดไปใช่ไหมก็กดโหมดสปอร์ตนะผมมันก็จะกินน้ำมันขึ้นเองนะฮะอัตราการบริโภคนะผมขับทั่วไปปกตินะในโหมด normal นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ต้นๆ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะผมอยู่แถวๆนี้นะฮะแต่ถ้าขับในเมืองนะฮะขับในเมืองในกรุงเทพเนี้ยวันทำงานน่ะไม่ถึง สิบ โลหรอกนะครับผมอันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยนะถ้าคุณต้องการรถที่มันประหยัดน้ำมันนะครับเน้นประหยัดเลยก็ต้องไปเล่นเครื่องยนต์ดีเซลหรือไม่ก็ไปเล่น ซี อาร์ วี ดีเซลอ่าอะไรพวกนี้แต่มันก็จะอืดหน่อยนะก็ต้องแลกกันไปเน้นประหยัดก็ต้องอืดหน่อยเนาะแต่ถ้าเน้นแรงเน้นสนุกนี่ฮะตอบโจทย์มากนะผมคันนี้เลยนะทีนี้ถัดมาที่โครงสร้าง โครงสร้างคันนี้นะครับผมสวยงามมากๆนะฮะสวยไม่รู้จะสวยยังไงละ คือไม่เคยถอดไม่เคยแกะอะไรเลยนะฝากระโปรงเดิมหัวน็อตเดิมนะฮะไม่เคยขยับไม่เคยขยับเลยนะผมฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ในตำแหน่งเดิม warning ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีการลอกออกไม่มีการเปื่อยยุ่ยนะฮะคือสวยเลย ออกมาจากโรงงานยังไงตอนนี้ก็อยู่อย่างนั้นเลยนะผมเดิมทุกอย่างนะผมและคันนี้อย่างที่บอกมี Book Service นะฮะประวัติการเข้าศูนย์มีคุณสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้รถยังไงเช็คศูนย์ยังไงเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมคือสามารถที่จะเช็คได้เลยเพราะว่ามี Book Service คุณสามารถที่จะขับเข้าศูนย์นะให้ศูนย์เขาตรวจเช็คเลยว่าคันนี้ประวัติการเคลมมีอะไรบ้างนะผมก็ลองไปดูได้นะครับผมอ่ะทีนี้ถัดมาที่ด้านข้าง ด้านข้างของเขานะครับผม รถทุกคันก็จะเหมือนคล้ายๆกันอ่ะไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันหรอกคล้ายๆกันงานประกอบนะครับผมนี่ด้านข้างนะผม ดูที่ขอบประตูนะฮะด้านล่างก่อนด้านล่างดูการกระแทกก่อนว่ามีชนหนักๆจนไอเสาเนี่ยมันเอียงมันเบี้ยวมันต้องมีการเชื่อมไหมนะฮะส่วนการที่ดูด้านบนเนี่ยดูว่ามีร่องรอยของการพลิกตะแคงพลิกคว่ำอะไรหรือเปล่านะผมดูทางด้านซ้ายด้านขวานะฮะดูว่ามีพลิกตะแคงด้านไหนนะฮะดูว่ามีชนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะผมค่อยๆดูไปแล้วก็คันนี้เนี่ยประตูเดิมไม่เคยถอดเลยไม่เคยทำสีด้วยนะฮะปากกา marker ที่หัวน็อตประตูยังอยู่เลย นะเห็นไหม เนี่ยปากกา marker ยังอยู่นะผมตัวยึดประตูนะฮะ ด้านข้างนี่เดี๋ยวตากล้องขึ้นมาตรงนี้หน่อย นี่นะ นี่นะปากกา marker ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับผมเดิมขนาดไหนอ่ะเปิดประตูออกมานี่คือกลิ่นใหม่กระแทกเข้าหน้าเลยนะถึงจะใช้งานไป หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลแล้วแต่ว่ากลิ่นใหม่ยังติดรถอยู่เลยอ่ะเออรถแม่งแบบดูดีมากคันนี้ นี่นะฮะดูเลย ประตูบานท้ายอ่าประตูบานท้ายนะครับผมสวยคันนี้สวยบอกเลยว่าท่านใดที่หาอยู่นี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะผมซื้อรถสมัยนี้เนี่ยจริงๆนะดูที่ประวัตินะฮะดูที่ประวัติดูที่การดูแลรักษานะผมดูที่สภาพเครื่องยนต์โครงสร้างช่วงล่างเกียร์นะผมเน้นเป็นหลักพวกนี้ต้องเน้นเป็นหลักนะผมในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยความสวยงามของสีนะความสวยงามของภายในนะผมอันนี้ให้เป็นประเด็นรองนะผมอันนี้บานท้ายยังไม่ถ่ายตรงนี้เลย หัวน็อตเดิมไหม เห็นไหมปากกา marker สีเหลืองยังติดอยู่ที่หัวน็อตแล้วก็ตัวถังเลยนะฮะคือเดิมไม่เคยขยับไม่เคยถอดไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะจริงๆนะผมมาปากกา marker ยังอยู่ตำแหน่งเดิมเนาะทีนี้ด้านท้าย เปิดฝาท้ายมานะฮะ สวยๆเลย อ่าด้านท้ายนะผมเปิดด้านล่างดูหลุมอะไหล่นี่เลย นี่นะฮะยางอะไหล่ก็คือมีการใช้งานมาแล้วแหละนะมันอาจจะแบบขาวๆเปื่อยๆหน่อยนะครับผมนี่นะฮะหลุมอะไหล่เดิมๆนี่นี่ดึงให้ดูเลย เดิมนะไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะฮะตัวถังที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยสภาพสวยเลยนะผมแล้วก็ตัวเก็บงานเก็บขอบของเขาเนี่ยที่เป็นสีไข่ไก่สีเปลือกไข่เนี่ยนะฮะอันนี้คือจะออกเข้มๆหน่อยจะออกเข้มๆหน่อยนะผมหลุมอะไหล่เดิมๆเลยอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมอยู่นะผมเนี่ยสวยอ่ะนี่อุปกรณ์ถอดลงถอดล้อนะฮะทุกอย่างคืออยู่ในสภาพเดิมหมดนะคันนี้บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังสวยมากสวยมากๆจริงนะครับผมคันนี้นะเออหาอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะทักเข้ามาได้เลยท่านใดที่เรียกร้อง ตัว CX-5 เบนซินนะครับผมทักเข้ามาก่อนเลยทักเข้ามาก่อนนะฮะเพราะว่านานๆทีจะมีเข้ามาเนาะเดี๋ยวนี้ก็หาค่อนข้างยากแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะถึงจะไม่ใช่รุ่นท็อปสุดนะแต่ให้ออปชั่นมาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับผมอาจจะไม่ไฮเทคมากอาจจะแบบไม่ได้สะดวกสบายมากนะผมแต่ก็ออปชันเขาให้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะผมทั้ง Cruise Control แต่ว่าเป็นแบบธรรมดานะครับผมทั้ง Multi Function ระบบเครื่องเสียงต่างๆนะผมการตกแต่งภายในนะฮะคือถ้าเทียบกับรุ่น เอส พี รุ่นท็อปสุดของเขาเนี่ย แทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมภายในก็แตกต่างแค่เครื่องเสียงเท่านั้นเองคันนี้อาจจะไม่ได้เครื่องเสียงของ Bose นะครับผมอาจเป็นเครื่องเสียงธรรมดาแต่เสียงก็เพราะนะฮะแล้วก็ในส่วนของ i-Active Sense นะไม่มีนะครับผมช่วย ความเร็วแปรผันตามรถด้านหน้าเนี่ยไม่มีนะครับผมแล้วก็ตัวควบคุมรถที่อยู่ในเลนอันนี้ไม่มีคือถ้าท่านใดเนี่ย ไม่ได้ใช้อ่ะมันไม่จำเป็นอ่ะคันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าราคาไม่สูงนะฮะถ้าเป็นรุ่น เอส พี ราคากระโดดขึ้นไป เก้าแสนกว่าบาทเลยนะผมแต่คันนี้เนี่ยอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น เท่านั้นนะผมแล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยสวยมากๆโครงสร้างสวยภายในสวยถึงสีสันเนี่ยอาจจะต้องเก็บนะฮะแต่ว่ามันก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์ก็ถือว่ามีถือว่าดีด้วยนะผมมี book service มีกุญแจให้สองดอกมีคู่มือการใช้คืออุปกรณ์ต่างๆมันครบหมดนะผมโดยรวมเนี่ยคันนี้เป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากๆนะผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมนะศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมหรือว่าจะมาชมคันจริงมาลองสัมผัสมาลองนั่งดูมาลองใช้ออปชั่นดูนะผมที่โชว์รูมห้าสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ได้ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสินวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.